สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม วันนี้เราก็นะครับมา ซ่อมเจ้า x max หน่อยนะครับผมนี่ครับ x max นะครับผม ก็เจ้า x max ตัวนี้นะครับผม มันมีอาการนะครับ ที่เขาเรียกว่าสตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับผม สตาร์ทแล้วมันรูดนะครับผมตอนแรกเจ้าของก็บอกว่า ใจเสียเลยนะครับผมไม่รู้เป็นอะไร นะครับ อยากให้ช่างช่วยดูให้หน่อย นะครับผมก็ จัดไปครับผม อันนี้เดี๋ยวก็ตั้งกล้องก่อนนะครับ <laughs> ก็จะรื้อนะครับผม ดูอาการของมันว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรทำไมมันถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับผมสตาร์ทแล้วคล้ายๆกับเฟืองรูดนะครับเผื่อใครมีอาการเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมเนี่ย สตาร์ทแล้วตัวไดมันหมุนอย่างเดียวนะครับไอตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย มันเสียหรือยังไงก็ไม่รู้ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรา จะดูดจานไฟออกนะครับผม อันนี้ตัวดูดก็ทำเองนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มันใช้ไม่เหมือนเวฟนะครับ มันใหญ่มากนะครับ มันใหญ่ นะครับ มันใช้ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ โอเคครับผม หลุดแล้วครับ นี่ครับผม ด้านในมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอามาดูกันครับว่า มันเป็นยังไงครับ มันถึง สตาร์ทไม่ได้ครับ สตาร์ทไม่ไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทำเองนะครับผม <laughs> ใช้ชั่วคราว ก็ต่อไปก็จะเอาตัวนี้ออก ไอ้เฟืองสตาร์ทเนี่ย นะครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง มันสตาร์ทมันถึงรูดฟรีทิ้งอ่ะนะครับ เครื่องมันไม่หมุนนะครับ ติดริมครับ เอาออกมานะครับ ก็สภาพก็ยังดีอยู่นะ มองไม่ค่อยจะเสียไม่ค่อยจะเป็นอะไรเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็ มองดูยังแข็งแรงดีนะ เนี่ยยังเตะปี๊บดังนะ ยังไม่เป็นไรเลย นะครับ แต่ว่าเวลาใส่ไปอ่ะ ที่ไอเนี่ย ล้อแม่เหล็กหรือโม่เนี่ยนะครับ เนี่ย มันเกาะบ้างไม่เกาะบ้างครับเนี่ย มันก็แบบโยกได้เยอะนะเนี่ย ครับ ความจริงมันต้องหมุนได้ทางเดียวแบบนี้นะครับแต่เนี้ยบางทีมันก็หมุนได้สองทาง อันนี้อ่ะหมุนได้ทางเดียวแล้ว ครับแต่บางทีมันก็ฟรีเลยอ่ะ ฟรีแล้วแบบว่า หมุนไปได้สองทางเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ว่า มันเหมือนกับว่ามันค้างอะนะ มันค้างหรือว่ายังไงนี่แหละ นะครับเนี่ยมันก็เริ่มหลวมแล้วนะครับ เหมือนเม็ดลูกปืนมันจะสึกหรือเปล่านะครับเนี่ย แล้วก็ไหม้หมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ไหม้หมดเลยนะครับผม เนี่ยตัวนี้น่าจะเสียนะครับ ไอ้ลูกปืนตัวนี้น่าจะหมดน่าจะสึกเพราะว่ารถก็ ทำลูกใหญ่มาด้วยนะ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งครับ ที่ว่า มันฟรีได้สองทางนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทางไหนนะครับ <laughs> ทีแรกมันก็ ค้างอยู่ครับ แต่นี้เอาเหมือนมันคืนตัวแล้วนะครับแต่ว่านี่ ครับ อันนี้ ปกติมันจะไปอย่างนี้ได้ทางเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันหมุนได้สองทางเลย พอสตาร์ทมันก็ฟรีเลยนะครับมันต้องใช้แรงบิดเยอะๆมั้ง เนี่ย มันถึงจะฟรีอ่ะเหมือนเม็ดลูกปืนมันสึกไปนะครับ อันนี้ก็นะครับเนี่ยอาการแบบเนี้ยเนี่ยเม็ดลูกปืนสึกแน่นอนเพราะปกติใส่ไปมันจะไม่โยกอย่างนี้หรอกนะเห็นไหมมันจะไม่โยกอย่างนี้หรอกนะครับ เนี่ยตัวนี้พังแน่นอน คลัตช์สตาร์ทเนี่ยไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรลูกปืนรันเวย์อะนะ ลูกปืนทางเดียวเนี่ยนะครับ เสียแน่นอนเนี่ยต้องบิดแรงๆนะครับ มันจะลูดฟรีหมุนกลับได้อีกทางหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวผมไปเบิกศูนย์ให้นะครับเนี่ย เสียแน่นอนนะแบบเนี้ยเพื่อนๆ ของใครเคยเป็นสตาร์ทแล้วเหมือนมันรูดอะเสียงดังลั่นเลย นะครับผมเนี่ย ก็เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย แต่ทีเนี้ยรถรุ่นเนี้ย เวลารื้อเนี่ยนะครับ มันต้องถอดเนี่ยแบบเนี้ย ถอดท่อน้ำด้วยนะทีเนี้ยเราต้องไปรื้อข้างหน้าหมดเลย นะครับรื้อเพื่อที่ว่านะครับ ต้องไล่น้ำใหม่หมดเลยนะครับผม ขออภัยนะครับเนี่ย น้ำเนี่ยครับต้องรื้อหมดเลยเนี่ยต้องเปิดไอเนี่ย เพื่อที่ไล่น้ำมันด้วยนะครับมันก็เลยต้องโดนน้ำยาหล่อเย็นอีก2ขวด ครับผมขวดละ100 <laughs> นะครับอีก2ขวดนะแล้วก็ น้ำมันเครื่องนะรื้อแล้วก็ต้องเปลี่ยน เห็นไหมบางคนอาจจะคิดว่า เฟืองสตาร์ทตัวเนี้ย ตัว900กว่าบาท800กว่าบาทเบิกศูนย์อ่ะพันหน่อยๆอย่างเงี้ยของแท้เงี้ย นะครับเปลี่ยนแล้วทำไมมันถึง ราคาไป 2,000 ได้นะครับผม <laughs> ผมบอกเลยครับว่า เนี่ยโมตุนนะ 7,100 นะขวดละ450นะแถวบ้านผมเนี่ย450 2ขวด900นะครับน้ำมันเครื่อง900เฟืองสตาร์ท900กว่าบาทรวมส่งมาร้านผม1,100เบิกอะไรด่วนเพิ่มอีก 10% นะครับ <laughs> เนี่ย 2-3 วันเสร็จเลยเนี่ย2อย่างนี้ก็ 2,000 กว่าบาทแล้วน้ำหล่อเย็นอีก2ขวด <laughs> นะครับผมนี่ยังไม่รวมไอ้นี่พวกปะเก็นอะไรเนี่ยนะครับเนี่ย 2,000 กว่าบาทแน่นอนนะไอตัวเนี้ย เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยนะครับผม บางคนว่าราคามันแค่พันพอเปลี่ยนแล้วทำไม แพงจังนะครับมันต้องไอ้นี่ด้วยนะบางคนเข้าใจก็ดี มันต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำหล่อเย็นด้วยนะครับแต่ถ้าเอาน้ำมันเครื่องซอฟๆถูกลงมานะ ใช้ขวดละ100กว่าบาทเงี้ยผมไม่แนะนำนะ รถคันแสนกว่ากับ200,000นะครับแต่งทำเครื่องมาเต็มเลย เนี่ยข้างในเนี่ยข้อเหวี่ยงมันเป็นชาร์ปก้านมันเป็นชาร์ปนะมันไม่ได้เป็นลูกปืนนะครับแบบเนี้ย มันระบบเดียวกับรถยนต์เลยเป็นชาร์ปถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีนะครับชาร์ปละลายไหม้หมดแน่นอน นะครับผม ลองคิดดูเอาว่า นะครับน้ำมันเครื่อง2ขวด900เนี่ย กับขวดละ200 2ขวด400เนี่ยใช้งานแตกต่างกันแน่นอนนะครับ การปกป้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ การสึกหรอเนี่ยไอของแพงดีกว่ามันก็ถ่ายช้ากว่านะครับ แต่ของถูกนะครับ นอกจากจะต้องถ่ายไวแล้วนะครับยังเสี่ยงการแห้งระเหิดระเหยอีกนะครับผมเคยไปทริปกับพวกรถพวกนี้ลูกใหญ่นะ ไปกลับมาทริปหนึ่งต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยบางคันก็วิ่งไปเติมไปกลางทางก็มีนะครับ ลูกใหญ่ๆเนี่ยน้ำมันเครื่องมันชอบหายนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันใหญ่อ่ะมันใช้ <laughs> อะไรอะ ความร้อนเยอะนะมันถึงต้องมีน้ำเนี่ยมันก็ระเหิดระเหยไปตามหม้อกรองนะครับบางคันดูดสด นะครับผมดูด สดนะครับ อากาศที่ฝุ่นเข้านะครับลูกแหวนมันก็สึกง่ายนะครับผมน้ำมันเครื่องก็ต้องใช้อย่างดีหน่อย นะครับเนี่ยแบบเนี้ยผมเคยนะรถลูกค้าผมเนี่ย มาให้ผมซ่อมตอนนั้นนะ คอเหวี่ยงเสื้อฝาเนี่ย หมดไป 20,000 กว่าบาทนะเกือบ 30,000 นะครับผม เขาว่านะครับ ชาร์ปละลายลูกเลิกละลายน้ำมันเครื่องไม่มีอ่ะฝาเฝอนี่โก่งหมดวาล์วเวิลนี่ก่อนหมดเลยนะครับผมก็ถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องดีนะคิดดูดิเราประหยัดตังค์ไป 2-3 หมื่นเลยเราไม่ต้องไปซ่อมเครื่องนะครับผม <laughs> แต่ถ้าเราใช้ถูกๆนะอาจจะขี่ได้แถวบ้าน ขี่ไกลชาร์ปพอมันไหม้ติดนะครับผมก้านล็อกลูกเลิกมันจะไปไหนครับมันก็งัดปอกหมดนะครับผม อย่างน้อยๆเลยปอกลูกนี่ต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะนะถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็ตีปอก นะครับผมแต่ตีปอกเขาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ทนสู้พวกเสื้อเซรามิกไม่ได้เสื้อลูกเซรามิกอะ ที่มันทำเป็นชุด kit มาเลยยี่ห้อดีๆมันก็ดีแต่อาจจะแพงหน่อยนะครับ อย่างข้อเหวี่ยงนี่ตัวแพงเลยนะครับผม ก็มีคนเคยยิงทรายแล้วมันพังนะครับซ่อมไป30,000 กว่าบาทก็มีนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็รับนะครับผม แต่ถ้างานเครื่องซ่อมเยอะๆนะครับผมแนะนำเข้าศูนย์นะครับผม เพราะผมทำคนเดียวมันรื้อยากนะครับเนี่ยครับมันต้องยกเครื่องออกจากรถมันต้องช่วยกันหลายคนนะครับผม บางทีเด็กร้านผมมันก็ไม่ค่อยมากันนะครับ อย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆครับผมซ่อมให้ได้ครับ สตาร์ทรูดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นไล่น้ำอะไรเงี้ยนะครับผมก็จัดให้ได้นะครับส่วนวิธีการเซต หน้าจอหน้าปัดนะครับเวลาถ่ายมันเครื่องมันต้องเซตหน้าจออะไรด้วยใช่ไหม search ดูเอานะครับผมดูใน Google YouTube เอาก็ได้แล้วทำได้แล้วไม่น่าจะยากนะครับ อันนี้ก็ซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับรื้อให้แล้วนะครับรออะไหล่นะครับพรุ่งนี้ก็มารับได้นะครับรถเด็กนักเรียนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ